กนะคะ
ตลาดสดเปิดใหม่ฮะ
ตลาดสดเปิดใหม่ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรง
ยังไม่ครบทุกร้านนะครับ อันนี้เราออกมาทาง ตลาดเนื้อสัตว์
เดินตั้งแต่ปากซอยยังไป
ยังไม่แล้วเสร็จนะฮะ ก็มีบางส่วนที่ต้องทำต่ออยู่ แล้วก็บางล็อกก็ยังย้ายมาไม่หมดนะฮะ ดูไง สะอาดสะอ้านนะดูร้านนะฮะ พวกพริกแห้งหอมกระเทียมฮะนี่ฮะ แล้วก็
เดินตรงนี่แหละ
ฟักทอง ปลาทู
ปลา 5 บาท ปลาแกะ15เตรียมไว้
ล็อกไหน
แล้วก็ที่ตัดปลาแกะ30
ผักกำอะไรก็อยู่นี่นะฮะ
เอาเย็นเดินดูก่อนแล้วกัน
โอ้ปลาทูเยอะมาก ดูเป็นสัดส่วนดีนะครับ พวกมะนาวก็อยู่นี่หมด ลูกชิ้นเส้นก๋วยเตี๋ยว ที่คล้ายๆที่ตลาดสดเก่าอะ รถชิ้นร้านผลไม้ที่ขายอยู่ข้างหน้า ชื่อร้าน
สงสัยต้องโทรถามแล้วล่ะ เจ๊แหม่ม เฮียแกบอกว่าอยู่ซอย2อ๋อดอกไม้ไม่อยู่ตรงนี้ด้วย
ดอกไม้ไหว้พระนะฮะ ซอยสองก็อยู่โน่นไง ขนมหวานมาอยู่นี่ฮะ ขนมหวาน
อันนี้
ฝอยทอง อยู่โซนนี้หมดนะฮะ อลังการเลยนะฮะ พวกขนมปี๊บพวกอะไรอยู่นี่หมดนะฮะ
ว่าเราเขาไปหาร้านลูกชิ้นก่อนนะ
ซอยสองล่ะ เดี๋ยวหาร้านลูกชิ้นก่อนนะครับ ขนมปี๊บฮะ เข้ามานี่ได้มีหมดฮะ <coughs> พริกแกงมะพร้าวขูด ร้านลูกชิ้นครับ
เฮ้ย สวัสดีค่ะเกี๊ยวหมูยอ เฮ้ยเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวไงก๋วยเตี๋ยว
เฮียแกบอกว่าร้านไก่แกบอกว่าซอย2อยู่ขวามือหนูก็
อะไร นี่คนไหนบอกวะ
สองไหนวะ ร้านไก่ที่อยู่ตรงข้ามมาก่อน
อ๋อเฮียดำมาเหรอ
จ้าเพื่อนทำพอ
ครับ
จ้า
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ นี่ได้แก้วหนึ่งใบ เอาสีอะไร ยอดสองเฮ้ยเขามาสองคน
นี่ ร้าน เจ๊แหม่มนะครับ เจ๊แหม่มร้านใหญ่สุดนะ ขายดีมาก
พี่ปุ๊กเอาอะไร เอาแก้วสีอะไรจ๊ะปุ๊กเอาอะไรวะ มีแก้วกับหมวก ให้เลือกแก้วกับหมวก อุ๊ยอุ๊ยเลย
วันมีแก้วกับหมวกเอาอะไร เอาแก้วดีกว่า
เอาแก้วสีอะไร
เอาเอาหมวกไนกี้
สีกลมโอเค
ฮะ อยากได้หมวกเหรอ อยากได้หมวก
หมวกลุย
หมวก
ได้หมวกแก๊ป
โอเค
จ้ะ
หมวก
หมวกค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะวันนี้เข้ามาครบทีมเลยนะ
ใช่ไหมไม่ได้เอาหมวกสีอะไรจ๊ะ
รวยรวย
นี่
ว่าเราสีอะไร
เอาอันแรกนะ
อันแรกนะอะไรจ้ะ ของฟรีอย่าเยอะ
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
รถไฟหน่อย
ถ่ายรูป มาซ้ายขวาตัวเอง
วัน
เราไม่ยอมอยู่ริมหรอก อ่ะ
ข่าวแล้วข่าวแล้ว
หามุมตั้งนาน
สองสาม
เอ๊ เฮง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 
ขอบคุณนะคะขอบคุณจ้ะ
ใส่ถุงมาใส่ถุงมาใส่ถุงหน่อยเนี่ย ได้ถือไปกินในรถ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ทำกันตั้งแต่ตี 2 100 กล่อง
ร้าน เจ๊แหม่มนะครับ
ได้นี่ไงเจนแล้วไปยืนตรงโน้นเดี๋ยวไปยืนมุมนู้นเลยนี่มุมถ่ายร้านเขาต้องยืนตรงนี้
โอ้ทำ จับมาด้าน
นี่เห็นพอดีเลย
ของ
จะเห็นถึงจะเห็นนั่นแหละ
คุณภาพดีครับคุณภาพดีที่สุดนะฮะ
ใช่ไหม ภาพบุคคลเด้ ภาพบุคคลสวยเมื่อวานลองถ่ายแล้ว
โซนน้ำพริกนะโซนน้ำพริกคือ
พริกแกงน้ำพริกนะฮะ แล้วข้างในก็จะเป็นพวกถุงพลาสติกพวกแก้วพวก บรรจุภัณฑ์นะฮะ
ต้องซื้อน้ำมะขามเปียก
เออ ปลาร้า
น้ำมะขามเปียกแป้งเท้า
เออ เอาความเปียก
แป้งเท้าด้วยไง
ส้มมาขายด้วยเหรอ
พวกน้ำปลาอะไรอย่างนี้ฮะ
ปลาร้าโคกส้มพัดของแห้ง
นู่น อีกประมาณ2-3 วันเขาจะแล้วเสร็จหมดนะฮะ
ฟังเขากำลังจัดของนะวันนี้วุ่นวายหน่อย
ในร้านนี้อะไร เขาขายแล้ว อันนี้หลังสุดนะฮะ จะเป็นพวก เครื่องปรุงต่างๆนะฮะ เครื่องปรุงต่างๆพวกบรรจุภัณฑ์พวกอะไรนะฮะ กำลัง ตกแต่ง ประตู เหมือนในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ แต่เป็นเพดานสูงฮะมีพัดลมตัวใหญ่ด้วยไม่ร้อนนะฮะ
ไม่ร้อนเย็น
เดินเพลินๆได้นะฮะ
จะเป็นอ๋อโซนพวกของดอง
อืม
ผักดองปลาร้าแล้วก็ปลาส้มอยู่ตรงนั้น จะเดินดูเฉย
พวกปลาหมึกแห้งอะไรก็อยู่แถวนี้นะฮะ ย้ายไปแล้ว
ๆโอ้ร้านของแห้งปลาหมึกแห้งมันอยู่นี่
ปลาหมึกแห้งของแห้งต่างๆฮะ ก็ดูดีนะฮะดูดี ดู น่าเดินกว่าที่เก่าเยอะนะครับ
ได้นะคะ
พวก ของแห้งของต่างๆฮะ
โอ้ แม่ค้าไม่รู้
แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าร้านประจำที่เราซื้ออยู่ไหนครับเราต้องตามหาก่อน แคบหมู ไข่ฮะโซนไทยก็ไข่อย่างเดียวนะฮะ ปลาทู ปลาทูเยอะมากครับ
เดี๋ยว ซื้อมะเขือเทศกับพริกเลยดีกว่า เดินดูร้านพี่พัชรีซิอยู่ไหนมะนาว
คน เดี๋ยวร้านมะนาวกันนะฮะ ร้านแรกนะฮะ ในโซนมะนาวนะครับ
ดีที่ไม่ร้อน